ผักหวานนะป้าแตนรู้นะผักหวานใครรู้จักผักหวาน
สวย
ผักหวานเนี่ยภาคอีสานเขา
เก็บมาจากต้นสดๆนะ
ภาคใต้ที่เขาเอาไปทำผักหวาน ผักหวานป่าผักหวานป่าภาคใต้เขาเรียกผักหวานป่าใช่ไหม
เสียให้อีกเหรอ
ก็เสื้อใหญ่เลย
โอ้ยหลวงพ่อคุณเอาให้อันนั้นก็
ก็เสื้อเราแหละ
ซื้อไปเมื่อวาน
เสื้อเราเอาไปเสื้อเราซื้อไปทานเมื่อวานนี้
เอาไม่งัดเส้นตาให้แม่ นั่นล่ะเพิ่นก็สิให้ยายนุ่งล่ะ ตัวใหญ่แล้วล่ะ มันใหญ่งาม กะสิทันตัวนี้แหละ แต่บ่นุ่งออกมานี่
นี่เราจะมาลักชมพู่ป้าตุ๋ยกันนะคะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย
นะบ่แม่นแม่นละติ
เอ๊ะ
เอามาแม่ฝ้ายแกจะมาเอาไหมนี่
รู้สึกว่ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวแค่สองถ้วยนี่ทำไมรักชมพู่หมดต้นเลย
มากเลยนะคะมันไม่มีลูกแดงจริงหรือว่าแตน
ระวังแมงบ้องเดี๋ยวป้าตุ้ยว่าแป๊ว
ระวังแมงบ้องนะฉันไม่กลัวแมงบง
อ่า
แมงบง
โอเคพอแล้วมาขโมยของเขา
จะพึ่งค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาข้างล่างเลยเดี๋ยวก่อน
แปลว่าอยู่น้ำลูกค้าไม่เย็นบุ้งเห็นลูกค้าอย่างนั้นก็มาเห็น กับพวกผู้งามแต่กับพยายามต้องงามได้จ้ะ จ้าแปลว่าสวยมาก ไฟเหรอ
ขายขาย เขาอยู่เขาบ่ดื้อเด้มันมาบ่ดื้อเด้มันก็นี่เด้
ไป
น้ำอะไรนะ
น้ำตก
โอ้ยห่อน ใส่ละกระทะอีใส่
ตอนนี้ เราอยู่กันที่ร้านอะไรนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าตุ๋ย ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าตุ๋ยนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนาน ถ้าเด็กๆที่นี่ก็คือโตหมดแล้วอ่ะ สู่รุ่นรุ่นต่อรุ่น30 ปีได้แล้ว30 ปีได้ละประมาณ30 ปีตอนนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าตุ๋ย เมื่อก่อนแกจะขายถ้วยละ3 บาท คนเด็กๆขาย3 บาท ผู้ใหญ่ขาย5 บาท ตอนนี้ณปัจจุบัน30 บาท แต่ก็เยอะมาก อร่อยด้วยณบ้านซำทองหน้าวัด ก๋วยเตี๋ยวหน้าวัด
อันนี้ไม่มีอะไรพูดเลยกินอย่างเดียว อันนี้กินอย่างเดียว
ด้วย ความอร่อยและคิดถึงอดีต
ความอร่อย
กินอย่างเดียว
ความอร่อยยังเหมือนเดิมเลยป้าตุ๋ยปรุงน้ำซุปยังเหมือนเดิมอ่ะยังรสชาติเดิม
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
นี่คือจากยายแซกโซสู่แม่แล้วก็จะสู่แซกโซ
อ๋อแจ็คเรารู้แล้ว
แล้ว เรียบร้อยแล้ว
ก็ อร่อยจริงนะวะ
อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยไม่อร่อยดูถ้วยเลย ดูถ้วยของ
คือมันจะเป็น
อันนี้ถ้วยผมเองนะ ความหิวด้วยอร่อยด้วยก็เลย หมดไปแล้ว
คือแบบ
สาวๆยังมีคนละครึ่งถ้วย
เอาไงก่อน
บางวันก็จะแบบ ไฟหมดเราไฟดับเรา แต่ยังสิซื้ออยู่ แต่ก็มันจะมีความแข็งของเส้นนิดนึง <laughs> แต่วันนี้ไฟยังดีอยู่
วันนี้แม่ค้าขายดีมาก
ยังเส้นนุ่ม
เหมือนจะมาช่วยแม่ค้าขาย บุงก็หมดนนหันไปดูแม่ค้ายังขาย
ไม่
บรรยากาศ แซกโซครับ ขนมผิงลูกแซกโซเข้ามาข้างใน
น้ำแข็งใส
โอ้ ไม่เอา
แต่ส่วนตัวผมรู้สึกถ้า ร้านเปิดมาถึง ป่านเนี้ยอร่อยมากหรือน้อยแต่ก็ พอนึกถึงอดีตมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า ทุกอย่างที่เรากินมันมีความอร่อยขึ้นไปอีก
แล้วก็น้ำ
นะครับ และความวิถีของชีวิต ชาวบ้าน ราคาก็เลยถือว่าค่อนข้างถูกมากๆกับพื้นที่ที่ผมอยู่ ถ้วยละ80
ที่ถ้วย80เลย
ถ้วย80
เนาะ
เลยเพื่อไปซื้อเป็ด
จะเป็ด
โอ้
ซื้อ2ถ้วย160คิดว่าฟังผิดคิดว่า2ถ้วย60 บาท ฟังไหมฮะ160โอ้โห แต่ก็ตามพื้นที่ตามเศรษฐกิจราคาอะไรต่างๆนะครับ
นะคะไปเด็ดได้เลย
การใช้วิถีชีวิต
บอกขอยายตุ๋ยหนูขอหน่อยนะคะหนึ่งลูกสองลูกนะลูกนี่แหละเอามาเลยนะ
ของชาวบ้าน นะครับ ที่นี่ถ้วย30เขาก็อยู่ได้อยู่ ไม่ขัดสนอะไร นะครับ พออยู่พอกิน กันไปตามภาษาของชาวบ้าน
พอแล้วลูกพอแล้ว
มีอะไรกินในนั้นนะครับ
แม่กินใส่อะไร แม่
หนูเห็นจอแสดงว่าหนอนตัวแน่เลย
แล้วก็มีพี่คนนึงเท่าฟกซองเนี่ย พี่ผู้หญิงสองคนนั่งเล่นกันอยู่เถียงน่ะ อันป้าน่ะก็ไปพอสำเห็นนี่แหละ ไปสำบ้านยายคูณเนี่ย
ดับขุนหันตะทันท้อลงงานโดนะค่ะ
เล่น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 กันอยู่เถียง ห่วยปุ๊บแล้วทั้งครูแม่
พอ เท่าเลยนะ
บัดน้องนี่ผัดไปโดนอะไรไม่รู้น่าจะไปโดนไม้โดนอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
อะไรมันวางเลย ก็น เอาเต่าหลังกุ้งก็ดมแบบเขาเรา
เนี่ยเงามวยอ่ะ เลือดเต็ม
เขาจะงูยม
เลือดเต็มปากเลย
เอาหลงพอหวย มาก็ปุ่มปากอากุ
เฮ้ย
พึ่งหอมบาง
เฮ้ย
หอมบางหงหัน
ปากเบากัน
พางวาตั้ง
ปลูกข้างในเราบ่ลุง
ใช่ไข่แล้วมัน
อา อัตตัง
ลบแขน
บางบางใบ
ฮะ
มา
บอกให้ต
คัก จะลัก้เกี้ยวใหญ่
นผมไหมได้ ได้สองต้น
กี่ขวบแล้วนี่
ไข่ไป
ใหญ่ละ
เรียนมาแล้ว
เออพอดีลายอยู่ไปปลูกคนละทาง
ก็แหวนหงเยอะ เฮ้
ไปปลูกไว้สักก้อนหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าเอาปีกสองต้นเออสองต้น
ย เฮ้ยผีเหลือ เดือนนอนนอน
แต่ย้ำเฮ็ดทำ
ไอ้บายบ้าตัวที่ละ
บอลผมแล้วก่อนมันก็
อันหนูอ่างง
ต้นดอกหลาย
งงบ้าว่าแกโต
โอ้เยี่ยม
สุดยอด
1 2 4 7 8 9,
10 โอ้ย
10, 11,
เออ
12,
อ่า
13,
อ่า
8,
อ่า
14, 15, 16, 18,
เออ
19,
9 10 เลย ปวดคักมาก
20
1, 1,
แปลวอาบน้ำ
1, 2,
ขายเซส้มรถ
1, 3, 1, 4, 1, 5,
แปลวอาบน้ำ เออ
1, 2,
ให้ไปลงยังค่อยไปลงเซเว่นเซเว่น
1, 0, 1, 8, 1,
ค่อยสำบายบ่ได้แวะ เออนั่นอันนี้ เมื่อนั้นน้องบ่เมียก็ให้ให้สิละ
30
19,
บักหลายอย่าแวะเซเว่นเด้อ
21,
แต่ป่านนั้นยังว่าคนติดอยู่บ้าน
32, 3, 4, 9, 5, 5, 6, 7, 8,
น่า
9,
40
13, 41, 2,
เว้
3,
ย
4,
อืม
5,
อ่า
6, 7, 8, 9,
อืม
30, 31, 32,
โว้ย
33,
อืม
34,
อืม
35,
อืม
36, 37, 38,
มันจำได้หมดคักแน่
9,
<laughs>
อะไร
ตัวเล็ก
50
50,
มันไหนมาจำได้คักแท้
51, 52, 53,
เออ
54, 55,
ปุ่น ปุ่น
56, 7,
ปุ่น
9,
48 ก่อน
ปุ่น
8,
ปุ่น
9,
ปุ่น
7
90, 91, 92, 93, 94,
โอ้
95,
บน
96,
ปากฝรั่งอีหลีว่ะ
97, 98,
อืมปุ่นเบิ่งเอิงแขวเอิ้น
79
9,
ปุ่นปากเว้าคือเว้าคือฝรั่ง
80,
ต่อเลย
โอ๊ย
81, 82,
ปวด มักลาไปออกกันรายการนั่นนั่นเลยนะ
3, 84, 85, 86,
โอ้สิ ผ่านไปออกรายการนั่นอีหยังล่ะ
Super Ten Super Ten เด็กน้อย
8, 9,
อันให้ว่าโตน้อยก็นี่เขาก็เก่งคักเนาะ
69 แล้วอะไรอีก
ออกกันรายการนั่นน่ะ
nine
9,
2 ขวบนึงก็มีแหม
9, 1, 9, 2, 9, 3,
เว้าเป็นเว้าบ่ทันได้คล่อง
9, 4, 9, 5,
อันนี้ฉันไปออกรายการได้เด้นี่
9, 6, 9, 7,
ได้เงินล้านเลยเด้ลูก
9, 8, 9,
ปู่อยากได้เงินล้านนำลูกว่าถ้าลูกขึ้นไปออกรายการนำบัก
9,
99 99
100,
Yeah,
เยี่ยม
so good.
So good.
200, 300.
900.
900 แล้วอะไรต่อ แล้วฟังอยู่เราฟังอยู่ 900 แล้วอะไรต่อ
อาจจะพอปะติ๋ม
โอ้ย
เอาสองห่อ
1000.
1000 เยี่ยมมาก
สองห่อสามห่อก็เอา
แกะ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 แล้วมาดิ
เขาคือว่าโอ้ยัดกระสอบมาอย่าง
โอ้ยอยากจะขิงยัดมาอย่างมาย้ายอยู่ดิเนาะ
จะสิยัดมาอย่าง เอาไปใส่ยาย
ใส่ได้เหลือเหลือ
มันสิบ่หลวมหมด ก็รวม
ก็เท่ากันกับตัวนั้นแหละยายที่ตัวเท่าที่ยายใส่อยู่อ่ะ
เออจะซ้ำที่ยาย
ทรงเดียวกันเลย
ได้มาใส่นะพ่อ
คนทำมาแต่บ้านนู่นทำมาแต่ละโน่นนู่น
มันเอาไปไว้ใส่
ก็แกขนมาเนี่ยแกวางไว้ข้างอันนั้นรถ
เป็นบันประตูแต่
บานหน้าต่าง
เราเฮ็ดเอาบ่
เราเห็นเอา
ทำเองเหรอ พอดี พอดีนั่นล่ะยายก็พอดียายนั่นล่ะเขาก็ซื้อใส่ยายคักๆเลยล่ะ
อ่อนอ่อนอ่อนแต่เท่านี้เองเนาะปะนี่เนาะ ขึ้นไปขึ้นขึ้นจากต้นนี้แถวว่าเฮ้ย
มันปลูกใส่ให้เพิ่นได้เนอะ
อ๋อเพิ่นปลูกใส่โคกเพิ่นไว้บอก
ปลูกใส่ปลาใส่ให้ไว้เลย
ก็ขายกิโลเท่าไหร่เมื่อกี้
ทั้งหมดเนี้ย300 2 กิโล 8 ขีด
350
350แต่นี่น่าจะ3 กิโลครึ่งของปนีอะค่อยแบ่งเอาไป3ขีด
8 ขีด 8
เดี๋ยวเอาตังค์มาส่งค่ารถ
สมความปรารถนาทุกอย่างสาธุสาธุ สาธุ ก้อนใดประเสริฐ
มาให้
เลิศ ทุกอย่างเอาเมื่อก็ได้ยาย
เอามือมานำ เอานี่ก็เด้อ
เออแก้วว่ามีบัตร
แก้วมีเอามือใส่
เอาดอกไม้ เอามาลูกเอาติดดอก
แล้วแค่อัน
ไม้ติดใส่ก็ได้ เป็นไร เอออยู่ดีไม่แห้งเลยล่ะ
อยู่ดีมีแห้งกันทั้งสองคนเด้อ
จ้า
พอแล้วเราเห็นพอแล้วสาธุสาธุย่า
รักษาสุขภาพให้ดี
สาธุย่าแล้วก็ออกมาพอแล้ว
ปีได้แข็งแรงแข็งแรงจริงๆล่ะยาย
ไปเลย
สาธุ ใจหลายไปนั่น มันไปยาก
เอาก็ตั้งแต่
ถ้าได้หลายปานนั้นมันจะไปยากมันเป็นหยังดอกมันสิไปยากมันสิมายาก
นานจะเป็นพ่อพันปี เขาบอกว่าทั้งสาวคุณสาว
เออ ยังก็เป็น
สุขภาพแข็งแรงอย่าเครียดอย่านั่งออ
ได้สิเครียดย่างลูกหลาน
อันนี้แบ่งให้เลยได้นี่แบ่งให้
แบ่งพูดเลยใช่ไหมแบ่งพูดเลยแบ่งพูดเลย
สาธุโอ้ยไอ้ได้หลายก็เก่าเด้อผู้ไปหากระไดได้10 ล้านพันล้านเด้อ
ไหลมาเทมา
ให้ได้10 ล้านพันล้านผู้เด้อสาธุ
อันนี้ของยายส่งใจยายก่อนเด้อเดี๋ยวอันแบงค์นะแปะไปก่อนเด้อไปกดก่อนเดี๋ยวมันจับเดี๋ยวค่อยเอาให้ อ่ะอันนี้ส่งค่ารถยายติ๋ม พันล้านก็เสียไปแม่คือถึงก็สิได้หลายกว่านี้
อันปุ๋ยไข่ อันนี้สิไปตาหาได้ที่บ้านหลานฝากมาให้ได้ดิเป็นดีใจค่ะ
คันว่าเสียไพ่มันคือถึงได้หลายกว่านี้เด้อ
แม่อ้าว
ปุ๋ยไฟก็ดีแต่ว่า
ปุ้ยฝ้ายไม่ได้บอกว่าให้ตาหัดนะส่งค่ารถ
ไม่
ก็จะเก็บค่ารถนะ
โอ้ ปุ๋ยไฟส่งค่ารถ
ได้ไหมอ่ะ เอาเป็นพยานนะส่งค่ารถ
เอาอันนี้ให้ก็ได้
อันนี้เป็นกระเป๋ารถเหรอก็จะเก็บค่ารถด้วยทีเนี้ย
อ๋อนี่เป็นกระเป๋ารถใช่ไหมคนขายตัว
เป็นคนขายตัว ผู้นี้เป็นคนขายตัว
อันเราให้นะไม่ใช่ว่าอะไรนะจะเก็บค่ารถคืนนะ
สิเรียนจะนอนตื่นสวยหรือแม่
จะนอนตื่นสวย มาหาแม่หารุ่นเนี่ย
จะนอนตื่นสวย
เอาหายใจให้ยาย สุขภาพแข็งแรง
มานะ
มานะขวัญนะ ให้ได้ผัวผู้งูสู่ผู้งามเด้อ
เมื่อคืนนี่แหละไม่มีคนเรียกขวัญป้าติ๋มนะป้าติ๋มหมดแม็กเลย
เบียร์แล้ว
หมดแม็กเลยเมื่อคืนนี่ คนเรียกขวัญให้นะ
พอได้กิน พอได้กินมานะขวัญ
นะนางแป๋วมาเอา เดี๋ยวขึ้นให้นางแป๋วดอกว่าเอาดอก
นี่ย้ายสอง
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าไหม
เปลี่ยนท่า
ไม่ได้
โอเคยัง ไหนรูปแล้ว